มาไปลุยกันเลย เดี๋ยววันนี้จะพาไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นแคะนะก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูนะที่เป็นรถเข็นนะอยู่ข้างทาง และนี่นะบอกเลยว่ารสชาติเนี่ยไม่ข้างทางนะ อร่อยมาก ตอนที่มาถึงเนี่ยก๋วยเตี๋ยวของคุณลุงเนี่ยใกล้จะหมดแล้วนะ ก็เลยจัดไปเส้นเล็กลูกชิ้นทุกอย่าง นี่ลุงอยากใส่อะไรก็ให้ลุงใส่ไปนะ ก็มีลูกชิ้นแคะลูกชิ้นกุ้ง ลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นปลานะ ตอนแรกก็มองไปนะ คิดว่ารสชาติน่าจะธรรมดาธรรมดาเพราะว่าผ่านมาไม่ได้ตั้งใจมากินนะ แต่พอลองชิมเข้าไปนะ โอ้โห บอกเลยว่า รสชาติดีมากกลมกล่อม นี่ดูหน้าตา ใส่ถั่วเข้าไปนะ โอ้โห โอเคเลย ชิมคำแรกนะ บอกเลยว่าเส้นเล็กนุ่มมาก เข้ากันได้ดีมันซึมกับน้ำซุปเข้าไปนี่นะซดเข้าไปนี่คล่องคอมันกลมกล่อมเว้ยบอกเลยนะว่ารสชาติดีมากเกินกว่าที่คิดไว้นะ ได้ feel บ้านๆง่ายๆนะ แต่รสชาตินี้ไม่ธรรมดา ลูกชิ้นแคะเขาเนี่ยโอเคเลย รสชาติดี เส้นนุ่มๆ น้ำซุปร้อนๆนะ จัดเข้าไป โอ้โห ลงตัวว่ะ ชอบมาก ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับร้านคุณลุงมงคลนะ ลุงเขาจะอยู่แถวแยกพะเนียงนะ ซอยวัดแคนางเลิ้ง แล้วช่วงเช้าเนี่ยคุณลุงจะเข็นรถขายอยู่ตรงสี่แยกตลาดมหานาคนะ พอช่วงสายๆหน่อยนะ คุณลุงก็จะเข็นมาแล้ว แถวแยกพะเนียง แต่บอกไว้ก่อนนะ ให้มาช่วงเช้าจะดีกว่า ของกินแกจะได้เยอะๆอยู่ เพราะช่วงสายเนี่ยของเริ่มหมดแล้ว ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านข้างทางที่น่าสนใจเลยสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวคุณลุงมงคลนะ ยังไงถ้าใครสนใจมากินนะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะ ยังไงก็แวะมาตามนะ คุณลุงก็ขายเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะ ฝากไปด้วยสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวคุณลุงมงคลไปแล้วบายอร่อยมาก